ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมากำแพงที่สร้างไว้ล้อมรอบเมืองได้ทำหน้าที่ปกป้องเมืองต่างๆจากผู้รุกรานและศัตรูมาอย่างยาวนานโดยมีลักษณะที่แตกต่างกันไปของแต่ละเมืองซึ่งมักจะเป็นโครงสร้างที่มีขนาดสูงใหญ่บางแห่งก็ทำการคั่นด้วยหอคอยตลอดแนวกำแพงบางแห่งก็ทำการสร้างขึ้นบนเนินเขาเพื่อการบุกรุกที่ยากยิ่งขึ้นหรือในบางแห่งก็ได้สร้างเพื่อป้องกันการบุกรุกจากทางทะเลในปัจจุบันกำแพงเมืองในประวัติศาสตร์เหล่านี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีและได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในหลายแห่งและในวันนี้ Abdulthaitube จะพาไปพบกับกำแพงเมืองที่สำคัญในอดีตจากทั่วโลกใน 10 เมืองที่มีกำแพงล้อมรอบเพื่อปกป้องประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งไปชมกันครับ 1. ยอร์ก อังกฤษ ยอร์กเป็นเมืองเก่าแก่ทางตอนเหนือของอังกฤษก่อตั้งขึ้นโดยชาวโรมันหลังจากนั้นก็ถูกเข้ายึดครองโดยชาวแองเกิลและชาว Vikings ตามลำดับจนในที่สุดก็ได้รวมเข้ากับราชอาณาจักรอังกฤษในปี 954 เมืองแห่งนี้ประกอบไปด้วยโบสถ์แบบโกธิกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปตอนเหนือและมีกำแพงเป็นป้อมปราการที่คอยปกป้องเมืองยอร์กเอาไว้ตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมันและได้ทำการสร้างล้อมรอบทั้งเมืองในสมัยยุคกลางในช่วงศตวรรษที่ 12 ถึงศตวรรษที่ 14 ในปัจจุบันกำแพงส่วนใหญ่แบบดั้งเดิมนั้นยังคงเหลืออยู่เนื่องจากกำแพงมีความคงทนแข็งแรงเป็นอย่างมากชาวเมืองต่างก็เรียกกำแพงแห่งนี้ในหลากหลายชื่อที่ล้วนมาจากประวัติศาสตร์ของเมืองไม่ว่าจะเป็น The Roman Walls The Bar Walls หรือ York City Walls นั่นเอง 2. ทาลิน เอสโตเนีย กำแพงเก่าแก่ที่ล้อมรอบเมืองทาลินเมืองหลวงในเอสโตเนียเอาไว้นี้ถูกเรียกว่ากำแพงมาร์กาเร็ตเนื่องจากมาร์กาเร็ตแซมบิเรียราชินีของเดนมาร์กที่ปกครองในขณะนั้นได้ทำการสั่งให้สร้างกำแพงขึ้นในปี 1265 โดยเป็นกำแพงที่กว้างเพียงประมาณ 1.5 เมตรและได้ทำการขยายใหญ่ขึ้นในเวลาต่อมาและในศตวรรษที่ 14 ชาวทาลินต้องทำหน้าที่เฝ้ายามบนกำแพงเพื่อปกป้องผู้รุกรานจากรอบทิศทางในช่วงเปลี่ยนผ่านการปกครองในปัจจุบันกำแพงและประตูเมืองส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในสภาพที่ดีและยังมีจุดแลนด์มาร์คสำคัญที่นักท่องเที่ยวนิยมมาชมได้แก่ Long Lake Gate Tower Nuns Tower และ Fat Margaret Tower 3. ทาโรดัน โมร็อกโก ทาโรดันเป็นเมืองเก่าแก่ของกลุ่มชาติพันธุ์เบอร์เบอร์มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาเหนือโดยเฉพาะในโมร็อกโก เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ตั้งอยู่ในใจกลางหุบเขาซูสทางตะวันออกเฉียงใต้ของโมร็อกโก โดยมีกำแพงเมืองที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ชนท้องถิ่นมักเรียกกำแพงแห่งนี้กันว่า Grandmother of Marrakech เพราะเป็นเมืองที่มีความคล้ายคลึงกับเมืองมาราเกสที่มีกำแพงเมืองล้อมรอบ กำแพงเมืองทาโรดานถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 16 ภายใต้ราชวงศ์ซาดี และในปัจจุบันเมืองแห่งนี้เป็นเมืองแห่งตลาด ซึ่งมีตลาดตั้งอยู่ใกล้กับจัตุรัสหลักของเมืองทั้งสองแห่งด้วยกัน 4. โอบิดอส โปรตุเกส เมืองโอบิดอสเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเนินเขาและมีกำแพงล้อมรอบ เมื่อศตวรรษที่ 8 ชาวมัวได้ทำการสร้างกำแพงป้อมปราการขึ้นบนเนินเขาแห่งนี้ จนกระทั่งถูกเข้ายึดครองโดยกษัตริย์องค์แรกของโปรตุเกส อัลฟอนโซ เอนริเก เมื่อปี 1148 ต่อมาปราสาทและกำแพงของโอบิดอสก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ในช่วงศตวรรษที่ 14 ซึ่งประกอบไปด้วยกำแพงที่ทำด้วยหินปูนและหินอ่อนจากท้องถิ่น เมืองก็ถูกขยายใหญ่ขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วยการตั้งถิ่นฐานออกไปยังนอกกำแพงเมือง ทำให้ภาพลักษณ์ของเมืองจากยุคกลางยังได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี จนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นถนน จัตุรัสเมือง ปราสาทขนาดใหญ่ และรวมไปถึงกำแพงเมือง ชุมชนเมืองที่มีประวัติศาสตร์ที่น่าหลงใหลแห่งนี้ ก็ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในโปรตุเกสครับ 5. ซีอาน จีน ซีอานเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศจีน โดยมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 3,100 ปี และเป็นเวลาถึง 1,000 ปีที่เมืองแห่งนี้เป็นเมืองหลวงของราชวงศ์ถึง 13 ราชวงศ์และจักรพรรดิทั้งหมด 73 องค์ที่เคยปกครองที่นี่ เมืองซีอานตั้งอยู่สุดทางด้านตะวันออกของเส้นทางสายไหม และยังเป็นที่ตั้งของกองทัพดินเผา ซึ่งเป็นประติมากรรมจีนโบราณอายุหลายพันปีที่โด่งดัง ในส่วนของกำแพงเมืองที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีแห่งนี้ได้ทำการสร้างขึ้นใหม่ในศตวรรษที่ 14 ในช่วงต้นของราชวงศ์หมิง ได้ทำการสร้างกำแพงล้อมรอบทั้งเมือง และมีจุดเด่นคือบนกำแพงนั้นมีทางเดินที่กว้างขวางเป็นอย่างมาก กำแพงเมืองแห่งนี้ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกำแพงเมืองที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอีกด้วย 6. อิชชันคาลา อุซเบกิสถาน เมืองอิชชันคาลาเป็นเมืองชั้นในที่อยู่ภายในกำแพงล้อมรอบของนครคีวาในประเทศอุซเบกิสถาน เมืองเก่าแก่แห่งนี้ยังคงมีอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์และบ้านเรือนที่เก่าแก่เป็นจำนวนมาก โดยมีอายุมาตั้งแต่ประมาณศตวรรษที่ 18 ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของเมืองอิชชันคาลาคือกำแพงที่สร้างด้วยอิฐตากแห้งและประตูทั้ง4ด้านของป้อมปราการรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแห่งนี้ แม้ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมากำแพงเมืองนี้จะถูกทำลายลงในหลายครั้ง แต่ก็มีการสร้างขึ้นและบูรณะใหม่อยู่เสมอ 7. อาวิลา สเปน เมืองอาวิลาตั้งอยู่ในประเทศสเปน ถูกสร้างขึ้นในยุคกลางบนยอดเนินเขาหินที่ราบเรียบ ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางพื้นที่ที่รกร้างว่างเปล่าในขณะนั้น เมืองแห่งนี้มีกำแพงเมืองที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีที่ล้อมรอบเมืองเก่าแก่แห่งนี้ทั้งหมด การก่อสร้างกำแพงเมืองนั้นอยู่ในระหว่างศตวรรษที่ 11 ถึงศตวรรษที่ 14 อาวิลาเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของสเปนเป็นอย่างมาก กำแพงและป้อมปราการของเมืองนี้ถือว่าเป็นกำแพงเมืองที่มีความสมบูรณ์ที่สุดในประเทศสเปน 8. คากาซอน ฝรั่งเศส เมืองคากาซอนของประเทศฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแห่งหนึ่ง และยังเป็นเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปอีกด้วย กำแพงเมืองแห่งนี้ประกอบไปด้วยกำแพงชั้นนอกถึง2แห่ง หอคอยและป้อมปราการถูกสร้างขึ้นในระยะเวลาอันยาวนาน ส่วนหนึ่งของหอคอยจะเป็นรูปแบบสไตล์โรมัน โดยมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจากหอคอยแบบยุคกลางที่อยู่อีกส่วนหนึ่งที่จะประกอบไปด้วยกำแพงที่เป็นชั้นอิฐสีแดงและหลังคาที่ทำจากกระเบื้องดินเผา ซึ่งจะมีหอคอยแห่งหนึ่งถูกใช้เป็นที่ตั้งของการไต่สวนของชาวแคทอลิกในศตวรรษที่ 13 และยังคงเป็นที่รู้จักกันในชื่อหอสืบสวน The Inquisition Tower ซึ่งปรากฏในบางฉากของภาพยนตร์ในเรื่อง Robin Hood Prince of Thieves ในปี 1991 ซึ่งถูกถ่ายทำในเมืองและรอบๆเมืองคากาซอนแห่งนี้ครับ 9. เยรูซาเล็ม อิสราเอล เยรูซาเล็มเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของ3ศาสนา ได้แก่ ยูดาย คริสต์ และอิสลาม ในขณะเดียวกันยังเป็นเมืองหลวงสมัยใหม่ของรัฐอิสราเอล และเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ เป็นสถานที่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าทึ่งมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 1 จนถึงปัจจุบัน โดยเมืองเยรูซาเล็มมีกำแพงเพื่อป้องกันภัยจากผู้รุกรานมาตั้งแต่ยุคโบราณ ซึ่งในรัชสมัยของจักรวรรดิออตโตมันช่วงศตวรรษที่ 16 ได้มีการตัดสินใจสร้างกำแพงเมืองขึ้นใหม่ทั้งหมดบนซากกำแพงโบราณดั้งเดิม และได้ทำการสร้างขึ้นล้อมรอบทั้งเมืองอีกครั้งเมื่อปลายศตวรรษที่ 19 โดยที่กำแพงเมืองอันแข็งแกร่งเหล่านี้ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน 10. ดูบรอฟนิก โครเอเชีย ดูบรอฟนิกเป็นเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบบนชายฝั่งทะเลแอเดรียติกทางตอนใต้สุดของประเทศโครเอเชีย โดยคนท้องถิ่นได้ตั้งชื่อเล่นให้ว่าไข่มุกแห่งเอเดรียติก เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นที่สุดของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เมืองแห่งนี้มีกำแพงล้อมรอบที่ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อเกี่ยวข้องกับการค้าทางทะเล และที่สำคัญในสมัยยุคกลางนั้น เมืองดูบรอฟนิกเป็นนครรัฐเพียงแห่งเดียวในเอเดรียติก ที่สามารถทำการแข่งขันทางการค้ากับเวนิสได้ และยังประสบความสำเร็จในด้านการพัฒนาเมืองอยู่ในระดับที่โดดเด่นในช่วงศตวรรษที่ 15 และ 16 ในส่วนของกำแพงเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมีชื่อเสียงระดับโลกแห่งนี้ ถูกสร้างและพัฒนาอยู่ในศตวรรษที่ 12 จนถึงศตวรรษที่ 17 และได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีจนถึงปัจจุบัน